ฮะ
คอนเทนต์
ข้าวโพดข้าวโพดโอ้ย
เหรอ
เออกินข้าวโพดด้วยพี่น้องเด้อเป็นไง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมยับบันแพงคร
พี่น้องครับ สวัสัดีครับทางช่องพนันนันทพงศ์ลำเพลิน
บ
Show Official ครับพี่น้อง
หลังจากที่เราไป
ช่วงนี้ค่ำๆนะครับเมื่อวานเป็นจังไดเนี่ยพี่น้องเฮาได้ไปเบิ่ง หน้าเวที ทางจังหวัดมหาสารคามเมื่อวานนี้มินิคอนเสิร์ตนะครับมินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพง ม่วนได้บ่
อืม
วันนี้พ่อยาวก็จะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับเดินทางกลับกทมแล้ว
อืม ตอนเช้าครับไปถ่ายคลิปกันเนาะม้วนเป็นแฟนติดตามเลยเด้อ
ครับทางช่องพ่อยาวและทาง Facebook พ่อยาวนะครับ
อืมยาวเพชรบ้านแพงครับผม
ยาวเพชรบ้านแพงผู้ใดแอดไปกันหูจักรับเพิ่นนั่นแหละ
อืมอืมอืม
ตอนนี้กำลังมาแห้งนะครับ ตอนนี้กำลังมาแรงพ่อยาวเพชรบ้านแพง
อืมอืมอืม
ทางแอปสีฟ้าเด้อพี่น้องเด้อ
อืม อืม
สวัสดีทั้ง13ท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันมาแล้วก็ได้ วันที่30เชิญชวนพี่น้องเฮานำเนี่ย
อืมอืมอืม
วันที่30นะครับ เรามี meeting งาน meeting แล้วก็พบปะสังสรรค์กับ ศิลปิน ใกล้ชิดกับศิลปิน ใครที่เป็นศิลปินไม่ว่าจะเป็นน้องอุ๋งอิง หรือว่าจะเป็นพระเอก วัดศิวดลนางเอกอ้อมแอม
งาน meeting มันงานประชุมบ่แม่นบ่ meeting ประชุมเด้อ
ไม่ใช่ประชุมงาน meeting คืองานพบปะสังสรรค์กินเลี้ยงแล้วก็เขามีไลฟ์สดกลุ่มปิดน้ำเนี่ย
อืม อืม
ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ วันที่30ไลฟ์สดกลุ่มปิดแล้วก็มีโต๊ะจีน ถ้าจองโต๊ะจีนโอ้หมานมันเอาพญาแหลม
ได้แล้วนายสายของคือตึงแท้
เนี่ย
<laughs>
<laughs> สายของคือตึงแท้ที่เอากี่หินใส่มาเพราะมันตึงซื่อพอคนพอได้หูให้คนหูว่าสายของตึงเลยทางในมีแต่ขี้หิน <laughs> เอาวันที่30นะครับ วันที่30ที่จะถึงนี้นะครับ พี่น้องเรียนเชิญนะครับ ผู้ใดที่อยากจะมาใกล้ชิดกับศิลปินเฮา
อืมต้นเนาะครับเนาะ
แมนวันที่30ที่จะถึงนี้นะฮะ
อืมอืม
แล้วก็เราก็มีไลฟ์สด ทางกลุ่มปิดด้วยนะครับ ทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไลฟ์สดกลุ่มปิด138 บาท
อืม
138 บาทนะครับไลฟ์สดกลุ่มปิดพี่น้องเฮา ผู้ใดที่อยู่ทางไกลบ่สามารถทางได้เข้ากลุ่มปิดชมนะครับ เข้ากลุ่มปิดชมได้เช่นเคยนะฮะ ข้าวโพดหนัง
ข้าวโพดอ่อน
ว่ามันข้าวโพดฟรีป่ะ
อืม
<laughs> ข้าวโพดฟรี สวัสดีทั้ง25ท่านฝากกดไลค์กดแชร์น้ำแน่ครับพี่น้อง พบพ้อกันช่วงค่ำๆนะฮะ วันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ ทีมงานเราหยุดพัก เมื่อคืนผู้ใดได้ไปเบิ่งแน่ผู้ใดได้ไปเบิ่งคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ แม่ย่ามานี้ มาเข้ากล้องน้ำเนี่ย ฮะ มันสิล่น <laughs> หยอกก็ชื่อดอก มันสิล่นกล้อง แล้วสามคนนี่ก็ล่นแล้วนี่ มาไอ้ยาวมา พี่น้องให้เบิ่งน้ำเนี่ย
ยัง
บ่เพิ่นไปเอตุระอยู่หุ่นอยู่โดม เนี่ยมาให้มันให้ยาวนั่งฟังนั่นมันสิได้เข้ากล้องน้ำกัน มา
กลางกลาง
ยาวยาวกับยาวสั่นนะครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยาวสั้นมาแล้ว
สวัสดี FC พ่อนันด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
ปลา24ท่าน ที่เขามาเบิ่งเขาชม
เอาขึ้นมานั่งดีๆ
นี่แหละครับ
มาเว้าสู่พี่น้องฟังดูเมื่อคืนนี่ไปงานคอนเสิร์ตเป็นจังไดเนี่ย
โอ้คนหลายครับ ได้กินแน่อยากเบิ่งว่าแต่เงินหลายครับ
คนหลาย เนี่ยกินแนวอยากผู้อื่นว่าแต่มีเงินซื้อบ่
แม่นครับ
ฮะ เมื่อคืนนี้นะครับก็ เป็นงานมันเป็นงานประจำปีเนาะเป็นงาน 160 ปี
แม่น แม่นครับ
ครบรอบ160 ปีจังหวัดมหาสารคาม
ครับ
แล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาก็ได้ไป มอบความสุขให้พี่น้อง
แม่นครับ คนมักหลายตา มักหมายหลายตา
แต่ว่ามักอยู่หม่องหนึ่งหม่องต้นไม้ที่เขาประดับประดาไฟแหมงามงาม
อืมแม่นแม่นงามอยู่ครับ
ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่
งามอยู่
เมื่อคืนนี่ถ่ายไว้ให้พี่น้องเบิ่งอยู่ทางYouTube นี่ล่ะ
ครับ
ถ่ายคลิปลงไว้2คลิปอยู่
อืม
แต่ว่างามอีหลีมันม
แม่นี
พวก ตุ๊กตาเนาะบ่ว่าสิเป็นแมวเป็นหมาเป็นกระต่ายสิเพิ่นสานไม้ไผ่แหม
แม่นครับ หลาย แม่น
สานไม้ไผ่แล้วเอาไฟใส่ทางในงามงาม
ครับ สวัสดี30ท่านนะครับ
ครับ
สวัสดีนะครับแวะมาแวะ
สวัสดี
แวะมาแวะไปทักทายได้นะครับ
ครับ สวัสดี FC อ้ยาวนำนะครับ
ครับผม
ยาวเป็นตาเบิงกับยาวบ่เป็นตาเบิงครับน้องนี่คือยาวเป็นตาเบิงนี่ยาวบ่เป็นตาเบิง
เออ ยอด
มีสองยาวมื้อนี้
ครับ
ปกติแล้วเฮาก็สิไปไปมาๆจังซี่ล่ะ
แมนครับ
ไปไปมาๆมาๆไปไป
ครับ
พอยาวนี่เราสิประจำการอยู่กรุงเทพ
ใช่ครับ
ปกติแล้วแม่นว่าซั่นก็ไปนำบอส
กระปอด แมน
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ครับ
<laughs> มารับโทรศัพท์อย่างนี้
<laughs> ฮัลโหล
อ้าวพี่น้องเฮาพิมพ์เข้ามาเบิ่ง
หมายความว่าแนวไหนครับ
ครับ
ผู้ใดที่ได้ไปเบิ่งคอนเสิร์ตเมื่อคืนเป็นจังไดเนี่ยครับ
เขาซอง
รู้สึกว่า
มันมีใส่เนี่ยมัน
ภาพบรรยากาศภาพรวมเมื่อคืนนี้เพราะว่ามันเป็นเครื่องเสียงแล้วก็เวทีร่วมเนาะ
มีช่องเทคบ่
แมน
เวทีกลางเครื่องเสียงกับกลาง
วิธีการ ครับ
มันบ่แม่นของเฮานะ
แมน
บางคนอาจสิ
ผู้ใดโทรมาผู้ใดขอ
ติเครื่องเสียงบ่ดี
ติชมอะไร
ฮะ
ติเครื่องเสียงบ่ดีแน่หรือว่าแสงสีอาจสิบ่อลังการ
บ่เต็มร้อยปาน
ของแม็ก
แน่
ใดแม่น
แต่ว่านักแสดงของเราเต็มที่เด้เมื่อคืน
บ่
ใช่ครับจนล้น
นี่
บ่
เนาะ
มันบ่ไกลปานใดแม่นบ่ล่ะ
จนล้นเวทีอะ แม่น
ทางผ่านแม่นบ่
จนล้นเวทีเพราะว่าเวทีมันเป็นหมอลำเวทีหมอลำซิ่งเนาะ
แม่นเวทีหมอลำซิ่งหมอลำกลอนประมาณนี้
ซ้ำหมอลำซิ่ง ครับ
อา
ไอ้ยาวนี่เป็นคนอยู่ไสก่อนคนจังหวัด
มัน ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งมันน่าเกลียดไป
คนยโสครับ
ยโสธรอำเภอเมือง
เออขี้ไล่ก็ขอเขาสัก
อำเภอเมืองจังหวัดยโสครับ
200 ซะล่ะ
บ้านพ่อใหญ่หม่ำจกมกเลยตอนนี้เนาะ
200 สัก200 ซะหำ
แม่นครับ
อยู่ใกล้กันบ่อยู่คนละส่วน
<coughs> เนาะ
อยู่คนละโซนอยู่ครับ
เมือง คนละส่วนบ้านไอ้หม่ำอยู่ตำบลใด
มัน อิหยังเนาะ เลิงนกทาบ่หรือจั่งใด
บ่
แต่ว่ามันเพิ่มมาร้อยเดียว
เรื่องนกท่านี่ตัวพ่อใหญ่ยาว
เพิ่มมาร้อยหนึ่งบ่
เออไอ้เลิงนกทาแม่น
เจ้าว่าแนวใดล่ะเจ้าว่า
ของเจ้าตำบลหยัง
ตำบล ทุ่งนางโอกครับ
ฮะ
ตำบลทุ่งนางโอก
ทุ่งนางโอก
เอาก็เอาด่าเอาก็เอาไปส่งให้เขาแน่หำ
ทุ่งนางโอก
ครับ
แม่น
มันสิออกไปทางพุ่นบ่ทุ่งนางโอกทางออกไปอุบล
ทาง นี่แหละ ทางเพิ่นนี่แหละคือกันครับ
โอ้ทางสิออกไปเลิง
ทาง ไปมุ่นซุ่มๆประมาณนี้แม่นเลิงไปนี่แหละแม่น
ทางออกไปเลิงแต่ว่ามันเป็นเขตอำเภอเมือง
ว่างน้อยกับหยัง
แม่นครับเขตอำเภอเมือง
สวัสดีทั้ง45ท่าน46 ท่าน
ว่า สวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเข้ามาแล้ว
อ้ายยังบ่ฮู้เลย ว่างน้อยมันส่งสองหม่องบ่ไกลกันบ่
แม่นครับ ฝากกดไลค์กดแชร์
เอาผู้ใดที่ได้เข้าไปเบิ่งเมื่อคืนนี่ คอมเมนต์เข้ามาบอกแน่เป็นจังใดเนี่ยครับบรรยากาศเมื่อคืนนี่
โอ้แน่นอนบัด เขาคือบ่เพิ่มซะก่อนเพิ่มบ่แม่นบ่
แต่บอกได้เลยว่าเมื่อคืนนี้แทบจะบ่มีหม่องย่างหน้าเวที
แม่น เพราะว่ามันจื้นครับ
บ่
ให้นะแม่เอาค่าจุด
ตอน
แม่นมันจื้นนำ
ให้แต่ว่า
จื้นว่า
ค่าจุดขออยู่แน่บอกเขาแน่โอ้
มันจื้น
ขอสักบอกเขาขอสัก200ได้บ่ค่าจุดน่ะ
ขอ200เลยครับ
ให้ 300เลยไป
200ท่านผู้ชมมาเลยครับ
ค่าจุดบางหน่อยไหมครับ
ให้300เลยไป
โอ้จุดบาง
เมื่อคืนนี่ก็ไปนำกันเบิดแต่ว่าเฮา
แม่น
ย่านเจ้าเคยแล่นสมบ่สมมันจัก
3คนนี่บ่ได้ขึ้นเวที
แม่น
โลบ่ฮึสมบ่
ไป
เมื่อคืนนี่
ไกลแม่นบ่แถวเซ็นทรัลแม่นบ่
ไปให้กำลังใจทีมงานซื่อๆ
แม่นครับไป
แต่ทีมงานพระเอกนางเอกเพิ่นก็ได้ร้องผู้ละเพลงผู้ละครึ่งเพลงเนาะเมื่อคืนเนาะ
แม่นครับ
สคริปต์มันก็หลาย
แต่ว่าโชว์ก็เต็มที่คือกันครับ
พอมันอยู่โซนนี่แม่นบ่สมบ่ไกลปานใดแม่นบ่
แม่น ที่ได้ร้องหลายกว่าหมู่ก็คืออีหล่าอุ๋งอิ๋ง
แม่นอีหล่าอุ๋งอิ๋ง
ครับอุ๋งอิ๋งนี่เป็นผู้นำทีมงานอยู่แล้วก็ได้ร้อง
เออๆโอเค
ใช่ครับ
หลายกว่าหมู่ นะครับ
เออๆเดี๋ยวพี่เช็คราคาสมก่อน เล่นไปเลยเดี๋ยวไปเลยห่วยเฮ็ดงาน
<laughs> พี่น้องก็เลยสิได้ฟังหลายหลายสิ่งหลายอย่าง
เออ ใช่
เอาเบิ่งพญายาวเฮ็ดงานไปนำนะครับ
ฟังว่าเรื่องส่วนตัวมัน
ครับ ช่วงนี้ทางองค์กรของเรากำลังสิเริ่มซ้อมเข้มข้นกันเนาะบ่ว่าสิเป็น
โอ้แท้ แท้สมข้าวคลังราคาเท่าไหร่
<laughs>
ถึงพี่น้องครับวันที่30สิงหาอย่าลืมครับ
ครับ วันที่
จองโต๊ะจองหยังได้เลยครับแม่น
แมน
ไม่
โต๊ะละเท่าไหร่บอกเพิ่นแหน่
โต๊ะละ 3,500 ครับ
โต๊ะละ 3,500 บาทนั่งได้จักคน
แม่นครับหรือว่านั่งได้8คนหรือว่า
นั่งได้ 8คน
จากมากับครอบครัว3คนหรือ4คนสิก็ได้คือกันครับ
ครับมากับครอบครัวได้3คน4 คนก็ได้
แม่น โต๊ะจีนครับ
บ่อยากนั่งนำไผหรือว่าอยากนั่งแต่ครอบครัวเจ้าของก็ได้คือกันเหมาโต๊ะ
แม่นหรือว่ามากับแฟนหรือว่ามากับหยังก็ได้คือกันครับ
มาใกล้ชิด
แม่นครับ
กับศิลปิน
แม่นหรือว่าเป็น FC ผู้ใดก็มาเลยครับผมวันที่ 30 สิงหานี้
แม่น ครับเป็น FC อุ๋งอิงเป็น
แม่นม่วนครับ
FC พระเอก
แม่น
วัดศิวดลเป็น FC น้องออมแอม
ทุกท่านแม่น
หรือว่า FC ไอ้เง่าก็มานะครับ
ครับผมมาให้กำลังใจมาม่วนนำกันดีพอดีสอดแจ้งครับผม
แม่น ครับ
แม่น
ถ้าพี่น้องเข้ามวลหลายก็สิต่อเวลาให้สอดแจ้ง
แม่น แม่นครับ อันใดจัดเพิ่นจัดให้ดีบอสโจนี่
ครับ
เพิ่นเอาอย่างดีแต่เพิ่นเฮ็ดอิหยัง มาครับมาร่วมสนุกนำกันครับมากินโต๊ะจีนหรือว่ามาซอยจุนำกัน ยอดน้ำฟอง
มีอยู่บ่ซอยจุ
มีครับยอดน้ำฟองว่าซั่น
น้ำหยังก่อนน้ำฟอง
น้ำฟองแม่น
โอ้ยเพิ่นเอาโคมาเขย่าเขย่าขวดจังซี่บ่
ว่าซั่น
<laughs> เอาโคมาเขย่าเขย่าขวดให้มันเกิดฟองครับ
เอา ครับแม่น แม่นครับฟองสุซ่า
200 นะ
<laughs>
แล้ว มาครับโต๊ะละ 3,500ครับ
ครับ ตัวละ 3,500 ตอนนี้ VIP ข้างหน้าเต็มแล้วพี่น้อง
แม่น แม่นครับพี่เต็มเลย
เหลือแถวหลังมาแต่ว่าก็ใกล้คือเก่า
แม่นครับ ก็คือเก่าครับบอกเลยว่า
แม่น ใกล้ชิดเหมือนเดิม
แม่นศิลปินก็ย่างไปหาทุกคน แม่นที่โต๊ะน้อยโต๊ะใหญ่เพิ่นก็ไปคือเก่า
ครับ
แม่นเขาก็แบบว่ามาม่วนนำกัน
แม่น
แม่นให้กำลังใจกันครับผม อย่าลืมจะพลาดครับวันที่30 สิงหา
วันที่ 30นะครับ
ใช่ครับ
30 สิงหาเพราะว่า
หรือไผมาบ่ได้ก็กลุ่มปิด138 บาท อย่าลืมครับ
แม่นกลุ่มปิด138 38 บาทก็
แม่น
ชมได้ทั่วโลกนะครับชมได้ทั่วโลก
ใช่ครับ แม่นล่าสุด บัญชีเดิมครับ สวัสดี95ท่านไป59ท่านนะครับ
ครับ
สวัสดีกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผ่านมาผ่านไปทักทายได้
ปกติเฮาอยู่นำกันบ่เคยได้เว้ากันบ่เคยได้ไล่นำกันจักเทื่อ
บ่มีมื้อนี้ล่ะ
มื้อนี้มีโอกาสพอดีนะครับปกตินี่ผมสิพักอยู่กับไอ้เหย้าอยู่ในห้องเดียวกัน
แม่นส่วนมากโทรศัพท์ไปอยู่บ้านเลย
อยู่ไผอยู่มันเนี่ยอยู่ห้องเดียวกันพักอยู่ห้องเดียวกันนะครับ
แม่ ครับ
ช่วงนี้แอดมินเบนเพิ่นก็สิไปนำบอสตลอดเพิ่นบ่ค่อยได้อยู่
ครับ ครับ
เวลาไปนำบอสอยู่นี่เฮาก็อยู่กันสองคน
แม่น
เหมาะๆแม่ๆ
แม่นม
นั่นล่ะ
แม่ก็มีหยังนั่งเล่นเรียกก็มาเล่นอยู่บ้านไงถ่ายคลิปจั่งซี้แม่น
ครับ แม่น มื้อนี้มีโอกาสก็เลยอยากสิให้พี่น้องเฮาได้ มาเห็นหน้าค่าตา
ครับ
<laughs> เอาอย่างนี้เหรอพ่อใหญ่ <laughs> ฝากน้ำครับพี่น้องวันที่30นี้นะครับวันที่30ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มก็เข้าไปที่เพจได้เลยใครที่อยากจะมาหน้าเวทีก็จองบัตรจองตั๋วเข้ามาทั้ง
ไปแล้วที่บ้าน ครับ แม่นครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลยนะครับ
แม่นครับหรือว่าใครอยากไปเบิ่งใกล้ออกก็ไปได้อีกครับผม
ตอนนี้ยังอยู่ในโรงอยู่แม่นบ่
ยัง แม่นครับยังสายอีก69 บาทครับ
69 บาทนะครับตอนนี้
แม่นครับยังสายอีกอยู่
บอสแจ้งมาแล้ว ยอดทั้งหมด93 ล้านบาทนะครับ
บาท
ทุกแพลตฟอร์มเนี่ย ทุกแพลตฟอร์มนะครับอยากสิดันให้มันถึง100
สุดยอดเลย ครับ
ล้านเพิ่นว่า
แม่นครับพี่น้องครับอย่าพลาดอย่าลืมอย่าพลาดครับ
ถึง 100 ล้านแล้ว มันมีหลายข้อได้ป่ะเนี่ย
ครับ
ข้อแรกเลย เสี่ยนนท์สิโกนหัวบวช
เอออยากเห็นอยาก
เสี่ยนนท์สิโกนหัวบวชครับข้อแรก
ครับผู้ใดอยากเห็นก็ฟ้าวๆไปเบิ่งครับ
อยากได้บุญอยากได้กุศลนำเอาซอยกันดันพี่น้องดันให้มันถึง100
แม่น
ล้าน
ทั้งได้บุญทั้งได้เบิ่งหนังทั้งได้โอ้ยหลายอย่าง
แม่น ข้อที่สองในบัดนี่
ครับ
ข้อที่สองถ้ามันถึง100 ล้านเร็วๆเพิ่นสิได้เฮ็ดภาคสอง
แม่น ครับผมครับ
สิได้สร้างค่ายอ้อภาคสองนะครับ
แม่นครับช่วยกันช่วยกันดันไปครับ
ตอนนี้ยังสามารถที่ไปเบิ่งได้อยู่โรงภาพยนตร์ทุกๆโรง
ครับ ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศนะครับทุกเครือข่ายว่าจะเป็นเมเจอร์หรือว่า
ใช่ครับ
SSF
นะครับ
Cinema รถแห่สองคันนั้นจะไปไหน สวัสดีครับคุณประทีปสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
รถแห่สองคันนี่ ยังบ่ฮู้นะครับ ตอนนี้คือเอารถ 12 ล้อไปต่ออยู่
ครับ
ไปต่อให้เป็นตู้เป็นรูปเป็นร่างซะก่อน ให้เป็นรูปร่างรถแห่ซะก่อน แต่ว่าสำหรับเครื่องเสียงบ่รู้ว่าเพิ่นสิเอาชุดนี้ใส่บ่
ครับ
ครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาของเก่าใส่บ่หรือว่าเพิ่นสิเอาของใหม่มาแล้วขายตัวนี้ออกไป หรือว่าจะเอารถหกล้อสองคันนี่รถ10ล้อรถหกล้อนี่ไปขนของเวทีอันนี้ก็ยังบ่รู้นะครับ
ครับ
ต้องรอบอสว่าเพิ่นสิเอาแบบใด
ครับ
แต่ว่าเครื่องเสียงนี่ก็ยังดีอยู่เด้
อืม แม่นๆดังแน่นๆคือเก่า
แม่นเครื่องเสียงเพราะว่ามันเป็นของช่อช้างเนาะ
แม่น
ก็ยังดังแน่นอยู่คือเก่าสามารถใช้งานได้คือเก่านะครับ
แม่นครับ แม่นครับ โอเคครับอย่าลืมอย่าพลาดครับผมวันที่30
สามารถใช้งานได้
สิงหานี้อย่าพลาดจริงๆนะครับ
ครับ
แม่นบ่มีที่ไหนนอกจากที่นี่ มาแล้ว
อีหลาสิไปไสน้องไม้อะ สิไปไส
ไป
สิไปในป่า
เปลี่ยน
<laughs> สิไปในป่าบ่
เดี๋ยวผมไปไทยกันนะครับนะครับ
ครับเนาะ เอาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮานะครับ อันนี้ วันนี้เราก็จะ เขาทำอะไร เฮ็ดอีหยัง
พี่ยาวฝากไลฟ์หน่อย
นะฝากคุยกับคนดูหน่อย
สวัสดี 9,000 ท่านนะครับ
สวัสดีครับน้องใหม่เมืองบุรีรัมย์
สวัสดี
เอาพี่น้องเบิ้งเอา
เอาพี่ แล้วผมโมโหเรื่องให้จังไหน
อันนี้ถ่ายหน้าพี่ยาวนะเนี่ย
ไปถ่ายหน้าเหรอ
ถ่ายหน้าถูกแล้วพี่ถ่ายหน้าถูกแล้วถ่ายหน้าเรานี่แหละ
โอ้ยโดนไล่มา
ก็
อันนี้ก็จะโดนไล่
ยัง
พี่สาวโดนไล่มา
ไปคืน อันนี้ก็จะโดนไล่ไปคืน หิวมาก
เดี๋ยวให้น้องกินข้าวก่อนก็ได้
ดูสาวๆเขาจะทำอะไรกันนะ
มีลุ้นนะคะห้ามไม่
ต้องกินยาเบี้ยว
เซอร์ไพรส์
เห็นนะคะ
ดูพ่อเราจ่อกล้องมาทางนี้
อันนี้พ่อไลฟ์สดหรือถ่ายคลิปคะ
อะไร
อุ้ยไม่ได้เห็น
ไม่ได้
เห็นเพดาน
รอติดตามรู้
อันนี้
พี่หนูลืมหยิบน้ำมา
กลับหน้าอยู่อันนี้กลับหน้าอยู่
เอาน้ำอยู่ห้อง
ครับ
รอติดตามคลิปรอติดตามคลิป
พี่เบนไม่ไปทุ่งนาด้วยดีแล้วไม่ได้ปลาไม่มา
บอก
น้ำโบ๊ก
ครับบรรยากาศทางโดมครับพี่น้อง
แม่มือเลย อะไรอะไรคะพี่สาว
ยังกินมาม่า
แม่นค่ะท่านได้กินข้าวเที่ยง
ท่านได้กินข้าวเที่ยง
บาทงามละไอ้
เอาไปใส่เบ็ดบ่หมานบ่ปลา
บ่มาค่ะน้ำโบ๊กค่ะพ่อ
น้ำบก
น้ำโบ๊กค่ะ
โอ้ไปตอนนั้นกับ
ผู้แหลมก็มาแล้วเตี่ย
สวัสดีพี่ยาวเบิกบาน
ตอนนั้นไม่ไป
ยาว
ยาวเบิกบาน
อะไรอ่ะพี่สาวพูดว่าอะไรพี่สาวว่าตอนนั้นไม่ไป
20,000 กว่า20,000มาแบ่งน้องเนี่ย
เอาที่ไหนพี่เอา
ออกมาให้หา
ไปเพิ่นว่าไปนั่งเป็นคนเด่น
สวัสดีนะครับ112
ไปเปลี่ยนฟิล์มกันเลยนะ
ตอนนี้ก็หาก็วนไปใกล้สุด
โดนพ่อ
เอาไหมของเราไปใช้ก่อนไหม
สวัสดีนะครับ
อ๋อนี่จะมาทำคอนเทนต์กัน
ใช่ครับรอดูครับ
เอาล่อเบิ่งกันแล้วกันพี่น้องเดี๋ยวถ้าอวยกล้องไปเดี๋ยวสิบ่เซอร์ไพรส์
แม่น
เบิกคนนะ
อะไรพี่เป้อันนี้ยังไม่ทำอะไรก็ถ่ายแล้วอะ
อะไรมันก็เลี้ยวโพด
ยกกล้องขึ้นเฉย
เตรียมพร้อมเลย
พี่ยาวลูกโจครับผม
พี่ยาวเลยนะ
ลูกโจรก็ลูกโจ
เขาเลือกเอาช็อตที่แบบ
บอกแม่ครับ
ยาวเบิกบาน
เจอละสายยาว
พ่ออยู่นี่ก็เย็นดีนะ
ไปไหนตั้งแต่ตกเบ็ดเนี่ย
มานบ่เนี่ยตกเบ็ด
ใช่ครับเพราะการใช้เรา
กลับบ้านแล้ว
เพราะการใช้กลับบ้านแล้วฤดูเอ้ยแล้วแม่นครับพวกมันกลับบ้านแล้ว
บัดนี้ไมแต่จะพูนางโลก
พี่ยาวจะเปิดวงไม่ใช่หรอชื่อวงว่าอะไร
ชื่อวงบอกคันคายเล็กคอร์ด
หืม
คันคายเรคคอร์ดสมาชิกในวงมีใครบ้าง
วงคันค่ายเรคคอร์ด
แม่น
เป็นปะแค่พาเทสเป็น
พี่ยาวกินข้าวยังเลยครับ ผมรอ
นี่ไงเหมือนพี่สาวต้องกินเหมือนพี่สาว
ยังเลยครับ
เป็นยุคนี้ปืนฐานอยู่หรอ
แบบว่าให้หนูตัดคลิป
ของเขาไปโอ้กินหนักจริง
เดี๋ยวป้าเบิ่งบรรยากาศรอบๆโดมครับพี่น้อง บรรยากาศที่แสนจะสบายวันนี้
กับครูไม่มีคำว่าพึ่งนะไม่มีคำว่าพึ่ง
เมื่อนี้บ่ได้ไปไสนะครับพี่น้อง วันนี้ก็อยู่ที่โดม พ่อเหย้ากับหนหวยแล้วอยากเมื่อบ้านแล้ว พ่อเหย้าก็อยากเมื่อบ้านแล้วนะครับหนหวยแห้ง ใกล้สิได้เมือไป
ยัง
ย่างรอบอยู่นี่ว่ามันสิได้หลายพันก้าวแล้วบ่
ยังล่ะยัง
มีงานมื้อใดอีกอะเจ้า27บ่
อืม
27เป็นงานหยัง
ที่ขึ้นไปอุบลงานสู่ขวัญอย่างนี้
สู่ขวัญ
โอ้บ่แม่นทำพิธีเออทำพิธีขึ้นออฟฟิศ
ทำพิธีขึ้นออฟฟิศ
เปิดใหม่แม่ทำบุญล้าน
อืม
สิสู่ขวัญอหย่าง
ครับ อันนี้คือเป็นงานสู่ขวัญแล้วก็บวงสรวงว่าง่ายซะบวงสรวง
อืม
บวงสรวงออฟฟิศ
อืม
โอ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้องบรรยากาศไหมสุดยอดเลยครับ เนี่ย
ทำไมได้สดไปไม่บ้าง
เอาพี่บ่มาเดี๋ยวมื้อแลง
กินข้าวเขาคือเดี๋ยวมานั่งโอเค
เราจำเป็นไหมต้องใช้ฟอนต์อะไรหรือแล้วแต่
ไม่จำเป็นแต่ว่าให้อ่านออก
บอกว่าเก็บเร็วๆนะคะทุกคนวันนี้เขากำลังถ่ายอัดคลิปคอนเทนต์รอติดตามนะคะทุกคนค่ะว่าเราจะทำคอนเทนต์อะไรกัน
ใช่
มิวรีบกิน
น่าตื่นเต้นมาก
เอาพระบอกพวกติดตามรอเลยว่าเราจะเอาถุงปุ๋ยมาทำอะไรกัน
ใช่
เออ
ว่าเฮาสิใส่เสียปุ๋ยมาให้หยัง
แม่เสียบปุ๋ยไว้อย่าง
ผู้บ่าวเสียปุ๋ย
อันนี้ผู้สาว
ผู้สาวเสียปุ๋ย
มาแล้ว
นี่ในบรรยากาศนะพี่น้อง
อะไร
เหมือนแบบน้องไม่ค่อยชอบพี่หรือเปล่า
พี่เบน
พี่เบนช่วยด้วย
อหย่างเราเป็น
นี่เห็นปะ
ไม่
เพราะมันบ่ได้เขาบ่ได้ซื้อ
ก็เขาบอกว่าเขาไลฟ์สด
บรรยากาศนะครับพี่น้อง
ไม่มีใครถ่ายคลิปนี้
เขาบอกว่าคนละช่อง
แต่เคยอัพ YouTube อยู่มั้ย
เนี่ยช่องใหญ่
นู้นค่ะ
ไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งพยายามนอนอ่ะซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง ไว้เจอกันใหม่ไลฟ์